สวัสดีค่ะ เจอกันกับอัญญาบอนสี EP นี้นะคะ แม่ค้าจะมีลูกไม้ในส่วนของกระถาง 4 นิ้ว นำมาให้กับคุณลูกค้าได้ทำการคัดเลือกหน้าไม้ จะเป็นในส่วนของบอนใบไผ่บอนใบหอกนะคะ ชุดนี้ก็น่าจะเป็นชุดนะคะ สุดท้ายของรอบนี้เนาะที่ทางแม่ค้าจะมีไม้ที่พร้อมจำหน่าย อาจจะต้องรอนะคะ ชุดถัดไปหรือว่าคลิปแบ่งปันลูกไม้ใบไผ่ใบหอกนะคะ น่าจะรออีกสักประมาณ 1 เดือนนะคะ เนื่องจากว่าก็มีเพิ่งปลูกลงไปนะคะ แต่ขนาดก็ยังไม่พร้อมที่จะเอามาให้ทำการคัดเลือกกันนะคะ ยังไงคุณลูกค้าสนใจบอนใบไผ่ใบหอก คลิปนี้ก็สามารถเข้ามาเลือกแล้วก็เข้ามาเลือกเพิ่มเติมได้ ก่อนการไปดูหน้าไม้ในแต่ละกระถางเช่นเคย ขออนุญาตชี้แจงในเรื่องของค่าจัดส่ง กรณีค่าจัดส่งแบบเหมาเหมาคุณลูกค้าสะดวกแบบโอน มีค่าจัดส่งที่ 50 บาท คุณลูกค้าสะดวกแบบเก็บเงินปลายทาง จะมีค่าจัดส่งเหมาเหมาที่ 70 บาทนะคะ เราแพ็คแบบครอบแก้วลงกล่องกระดาษ ใช้ขนส่งโดยไปรษณีย์ไทย จัดส่งด่วนให้แบบ EMS ไปดูลูกไม้ในแต่ละกระถางกันเลยจ้ะ ลูกไม้ใบไผ่ใบหอกนะคะ แม่ค้าจะยกให้ดูทีละกระถาง จะมีตั้งแต่ลำดับที่ 1 ถึง 72 คุณลูกค้าสนใจหมายเลขไหนรายการไหนก็จดหมายเลขแจ้ง EP ได้ที่เบอร์ 0876115169 เบอร์นี้จะเป็นทั้งเบอร์โทร เป็นทั้งไลน์สามารถทักข้อความนะคะ ทักรายละเอียดอื่นๆ แจ้งรายการต่างๆ เอาไว้ได้เลยนะคะ ที่แม่ค้าโชว์อยู่ทั้งหมดจะเป็นในส่วนของกระถาง 4 นิ้ว แม่ค้าจะให้ดูหน้าไม้ให้ดูด้านข้างนะคะ พิจารณาตามที่นำเสนอได้เลย กระถางนี้หมายเลขที่ 1นะคะ ให้ดูโทนสี ลักษณะนะคะ เฉดสีแล้วก็ทรงใบในส่วนของขนาด หมายเลขที่ 1จ้ะ ลูกไม้กระถางนี้หมายเลขที่ 2จ้ะ ให้ดูหน้าไม้นะคะ ให้ดูเฉดสี ให้ดูขนาด ลำดับที่ 2จ้ะ ลูกไม้กระถางนี้หมายเลขที่ 3แม่ค้าให้ดูหน้าไม้นะคะ ให้ดูในส่วนของขนาด เฉดสีทรงใบนะคะ ตามที่แม่ค้ายกให้ดูได้เลย หมายเลขที่ 3จ้ะ กระถางนี้หมายเลขที่ 4จ้ะกระถางนี้หมายเลขที่ 5นะคะ ลักษณะจะเป็นบอนใบหอกโทนสีประมาณนี้นะคะ ให้ดูอีกมุม กระถางนี้หมายเลขที่5จ้ะ ลูกไม้บอนใบหอกบอนใบไผ่กระถางนี้นะคะหมายเลขที่6แม่ค้าให้ดูหน้าไม้ให้ดูขนาด ให้ดูเฉดสีนะคะ ลำดับที่6จ้ะ กระถางนี้หมายเลขที่7นะคะให้ดูหน้าไม้โดยรวมให้ดูในส่วนของขนาดแม่ค้าถืออยู่เป็นกระถาง4นิ้ว เราจัดส่งทั้งกระถางนะคะ กระถางนี้หมายเลขที่8จ้ะให้ดูหน้าไม้นะคะ กระถางนี้หมายเลขที่9จ้ะ ให้ดูเฉดสีแล้วก็ดูทรงใบนะคะ ใบเรียวใบยาวนะคะโทนสีประมาณนี้ อีกต้นหนึ่งนะคะลักษณะก็จะเป็นบอนใบยาวๆเช่นกัน ลำดับที่9จ้ะ ใบหอกกระถางนี้นะคะหมายเลขที่10แม่ค้าให้ดูเฉดสี ให้ดูทรงใบนะคะ กระถางนี้หมายเลขที่10จ้ะ กระถางนี้หมายเลขที่11จ้ะให้ดูหน้าไม้นะคะให้ดูในส่วนของขนาด เฉดสีของต้นนี้นะอันนี้ใบใหม่เขากำลังเริ่มกาง โทนสีนะคะ ให้ดูใบนี้แล้วกันนะคะ เขาจะฮาร์ปประมาณนี้ ใบไผ่ใบหอกก็อาจจะโตช้ากว่านะคะโตช้ากว่าบอนปกติ คุณลูกค้าที่อยากได้นะคะก็ อยากให้ทำความเข้าใจนะคะเนื่องจากว่าเขาเป็นบอนที่มีลักษณะพิเศษนะคะลักษณะใบ ก็จะเรียวแปลกออกไปนะคะยังไง ก็ฝากดูแลด้วย หมายเลขที่11จ้ะ กระถางนี้หมายเลขที่12นะคะแม่ค้าให้ดู หน้าไม้ให้ดูเฉดสี ให้ดูใบนี้นะคะนี่เขาจะมีลักษณะ เปลือะ ประมาณนี้ ด้านล่างกระถางที่12จ้ะ กระถางนี้หมายเลขที่13นะคะให้ดูหน้าไม้โดยรวมกันก่อน เฉดสีแล้วก็ทรงใบประมาณนี้นะคะพิจารณาตามที่แม่ค้านำเสนอ ลูกไม้นี่แม่ค้าจะยกให้ดูทีละกระถางนะคะไม่มีสำรองเนาะกรณีคุณลูกค้าสนใจก็อย่าลืมเผื่อนะคะในใจเอาไว้ด้วย ลำดับที่13จ้ะ กระถางนี้หมายเลขที่14 เฉดสีประมาณนี้นะคะ ให้ดูขนาด หมายเลขที่14จ้ะ กระถางนี้หมายเลขที่15ให้ดูทรงใบให้ดูเฉดสี ให้ดูในส่วนของขนาด ลำดับที่15จ้ะ กระถางนี้หมายเลขที่16นะคะ ให้ดูหน้าไม้โดยรวมนะคะให้ดูเฉดสีเนาะ ลักษณะทรงใบ EP นี้นะคะจะเป็น ในส่วนของบอนใบไผ่ใบหอกนะคะแม่ค้าก็อาจจะมีทิ้งช่วงไปสักระยะนะคะก็อาจจะอยู่ราวๆประมาณ 1-2 เดือนเนาะ เดี๋ยวแม่ค้าจะ คัดมาลงให้อีกทีนึงนะคะ ลำดับที่16จ้ะ กระถางนี้หมายเลขที่17ให้ดูหน้าไม้โดยรวมให้ดูในส่วนของขนาด กระถางนี้หมายเลขที่18จ้ะลักษณะเป็นบอนใบหอกนะคะกับบอนใบไผ่ หน้าไม้ประมาณนี้นะคะขนาด กระถางที่19ค่ะบอนใบหอกให้ดูโทนสีนะคะ อันนี้จะเป็นบอนใบไผ่ ประมาณนี้ กระถางนี้ลำดับที่19จ้ะ ลำดับที่20หมายเลขที่20นะคะให้ดูหน้าไม้โดยรวม กระถางนี้หมายเลขที่21จ้ะ ให้ดูนะคะ เฉดสีแล้วก็ทรงใบ ประมาณนี้ลำดับที่21จ้ะ ลูกไม้กระถางนี้ลำดับที่22นะคะ ใบเขาจะยาวเรียวแล้วก็แหลมมากๆนะคะให้ดูลักษณะนี้เลย เป็นบอนใบไผ่ ค่ะ ประมาณนี้เนาะ ด้านล่างนะคะ ให้ดูในส่วนของขนาด ลำดับที่22จ้ะ กระถางนี้หมายเลขที่23เฉดสีจะประมาณนี้ กระถางนี้หมายเลขที่24จ้ะ ให้ดูโทนสี ให้ดูทรงใบ หมายเลขที่24ลำดับที่25จ้ะ ให้ดูนะคะ ต้นนี้แม่ค้าฝากไปเลี้ยงด้วยคุณลูกค้าที่ รับไปนะคะ ยังไงก็แยกปลูกต่างหาก หรือว่าจะปลูกเป็นฟอร์มกอก็ได้ กรณีจะแยกนะคะ หรือว่าจะเปลี่ยนไซส์ขนาดกระถาง อย่าลืมนะคะ พักต้นไม้ไว้ที่บ้านคุณลูกค้าก่อนสักประมาณ 1-2 สัปดาห์ ต้นนี้ แม่ค้าให้ดูต้นนี้แล้วกัน เขามีความด่างนะคะ ด่างเขาขึ้นมาแล้ว ประมาณนี้นะคะ ส่วนอีกใบหนึ่ง พอโตยิ่งได้อายุนะคะ ความด่างเขาก็จะ ชัดแล้วก็เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะ ให้ดูต้นที่สอง อันนี้จะเป็นคราบน้ำนะคะโทนสีประมาณนี้ ส่วนต้นที่สามนะคะ เขาก็จะเขียวเข้มขึ้นมาหน่อยนะคะ ขอบก็จะเป็นสีน้ำตาล มีสะดือเป็นสีน้ำตาล กระถางนี้หมายเลขที่25จ้ะ ลำดับที่26นะคะแม่ค้าให้ดูหน้าไม้ ให้ดูความฮาร์ป ให้ดู ประมาณนี้นะคะ กระถางที่26จ้ะ ใบไผ่กระถางนี้หมายเลขที่27นะคะ ให้ดูภาพรวมของแต่ละกระถาง คุณลูกค้าที่อาจจะบังเอิญมาเจอกันนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเอาไว้ให้ด้วย ไม่ว่าจะเป็นลูกไม้นะคะ ไม้ผ่าหรือว่า ไม้โบราณต่างๆ ที่ทางอัญญาบอนสีนำออกจาก <coughs> คุณลูกค้าที่อาจจะบังเอิญนะคะ มาเจอกันก็ฝากกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้สวนอัญญาบอนสีด้วยนะคะ เป็นอีกหนึ่งสวนที่อยู่โซนพื้นที่ภาคอีสาน สะดวกทางช่องทาง Facebook ก็เข้าไปติดตามดูความเคลื่อนไหวได้ที่อัญญา การ์เด้น คุณลูกค้าที่สะดวกทางช่องทาง Facebook นะคะ ก็มีในส่วนของ Facebook บ้านสวนอัญญา แล้วก็จะมีแฟนเพจอัญญาบอนสีอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่น สามารถเข้าไปนะคะ ดูรายละเอียดหรือว่าทำความรู้จักเพิ่มเติมกันได้อีกหนึ่งช่องทาง ลำดับที่27ค่ะ กระถางนี้หมายเลขที่28จ้ะ ลำดับที่29นะคะให้ดูหน้าไม้โดยรวมให้ดูในส่วนของขนาด หมายเลขที่29จ้ะ กระถางนี้หมายเลขที่30นะคะลักษณะเป็นบอนใบไผ่ ใบเรียวแล้วก็ยาวมากๆนะคะ ประมาณนี้ หมายเลขที่30คุณลูกค้าที่อยากเติมนะคะ แม่ค้าจะทำการจัดส่งให้ในวันพรุ่งนี้ก็คือวันจันทร์เนาะอยากจะเติมกล่องเติมนะคะเพิ่มเติมก็สามารถเข้ามาเลือกได้กรณีใบไผ่ใบหอก EP นี้นะคะก็อาจจะลงให้แล้วก็จะทิ้งช่วงไปสักระยะนะคะก็จะอยู่ราวๆประมาณสักเดือนถึง2เดือนเนื่องจากว่าใบไผ่ใบหอกเนี่ย โตค่อนข้างที่จะช้าแล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะการทำจำนวน ก็ทำได้ไม่มากนะคะ ลำดับที่30จ้ะ กระถางนี้หมายเลขที่31นะคะหน้าไม้ประมาณนี้ กระถางนี้เป็นบอนใบหอกนะคะให้ดูเฉดสี ให้ดูทรงใบเนาะ ประมาณนี้นะคะลำดับที่32จ้ะ หมายเลขที่33นะคะให้ดูหน้าไม้โดยรวมให้ดูในส่วนของขนาด โทนสี หมายเลขที่33จ้ะ ลูกไม้กระถางในหมายเลขที่34นะคะแม่ค้าให้ดูใบนี้นี่ มีความด่างๆแดงประมาณนี้นะคะ ให้ดูอีกต้นด้านล่าง ก็มีความด่างเช่นกัน ลำดับที่34จ้ะ ลูกไม้กระถางที่35เฉดสีทรงใบทรงพุ่มนะคะหรือว่าฟอร์ม ต่างๆก็ พิจารณาตามที่แม่ค้านำเสนอแม่ค้าถืออยู่เป็นกระถาง4นิ้วจัดส่งทั้งกระถาง ค่าจัดส่งก็จะคิดแบบเหมาๆต่อหนึ่งรอบของการจัดส่งนะคะจะสั่งซื้อรวมกันกี่ EP ก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของทั้งลูกไม้นะคะไม้มีชื่อไม้ผาไม้โบราณไม้ด่างไม้ป้ายต่างๆก็สามารถรวมกัน ค่าจัดส่งก็จะคิดต่อหนึ่งรอบของการจัดส่ง ลำดับที่35จ้ะ กระถางนี้หมายเลขที่36นะคะให้ดูหน้าไม้โดยรวมให้ดูเฉดสี นี่ ลักษณะนะคะโทนสีของเขา พยายามจะให้เห็นนะคะนี่ แดดกำลังมาพอดีเลย ประมาณนี้นะคะ หมายเลขที่36จ้ะ กระถางนี้หมายเลขที่37นะคะ โทนสี เฉดสีจะประมาณนี้ ลำดับที่38 กระถางนี้หมายเลขที่39นะคะ ลักษณะทรงใบ ให้ดูขนาด หมายเลขที่39จ้ะ กระถางนี้หมายเลขที่40นะคะ หน้าไม้จะประมาณนี้ มาดูกันที่กระถางนี้หมายเลขที่41นะคะ ให้ดูเฉดสี ประมาณนี้นะคะ ลำดับที่41จ้ะ ลูกไม้กระถางที่42นะคะ ให้ดูโทนสี หมายเลขที่43นะคะ โทนสีแล้วก็ทรงใบหน้าไม้ประมาณนี้ ลำดับที่43จ้ะ กระถางนี้หมายเลขที่44นะคะ แม่ค้าขออนุญาตรวบ ให้เห็นหน้าไม้เนาะ กระถางที่44จ้ะ ลำดับที่45นะคะ เฉดสีแล้วก็ทรงใบ แม่ค้าถืออยู่เป็นกระถาง4นิ้วนะคะ หมายเลขที่45จ้ะ กระถางนี้หมายเลขที่46นะคะ แม่ค้าให้ดูหน้าไม้ ให้ดูขนาด ให้ดูเฉดสี ค่ะ สนใจหมายเลขไหนรายการไหนนะคะ ก็จดหมายเลขแจ้งได้ที่คุณพ่อค้าเลย เบอร์ 0876115169 นะคะ กรณีบอนใบไผ่บอนใบหอกนะคะ ก็อาจจะมี ลงให้เลือกนะคะ ห่างๆเนาะแต่ละคลิปก็อาจจะทิ้งช่วงสักระยะนะคะ เนื่องจากว่าการทำจำนวนการเติบโตของเขาเนี่ยก็ค่อนข้างที่ทำจำนวนได้น้อยนะคะ การเติบโตก็ค่อนข้างที่จะช้า ก็เลยอาจจะมีลงให้เห็นเป็นระยะนะคะ คลิปนี้เท่าที่แม่ค้าดูก็น่าจะลงนะคะ ได้สำหรับคลิปนี้ แล้วก็จะทิ้งช่วงไปอีกราวๆ1-2 เดือนประมาณนั้นนะคะ จนกว่าเราจะมี ไม้ที่ไซส์พร้อมที่จะเดินทาง ก็จะเอามาลงคลิปให้ได้ทำการคัดเลือกอีกครั้งหนึ่งในส่วนของนะคะ กระถางนี้จะอยู่ลำดับที่46จ้ะ กระถางนี้หมายเลขที่47นะคะ หน้าไม้ประมาณนี้ นี่เลย ลำดับที่47ค่ะ กระถางนี้หมายเลขที่48ให้ดูหน้าไม้นะคะ ให้ดู เฉดสี หมายเลขที่48จ้ะ ลูกไม้กระถางนี้หมายเลขที่49นะคะ ให้ดูหน้าไม้โดยรวม ให้ดูในส่วนของขนาด เฉดสีนะคะ อันนี้เริ่มกัดสีมาแล้ว หมายเลขที่49จ้ะ กระถางนี้หมายเลขที่50จ้ะให้ดูเฉดสีนะคะ ให้ดูหน้าไม้พิจารณาตามที่แม่ค้านำเสนอได้เลยลูกไม้นะคะเป็นไม้ที่ยังไม่มีชื่อเนาะแต่ละกระถางแม่ค้าจะยกให้ดูไม่มีสำรองนะคะ กรณีคุณลูกค้าสนใจก็อย่าลืมเผื่อสำรองในใจเอาไว้ด้วย กระถางนี้หมายเลขที่50จ้ะ ลูกไม้กระถางนี้ลำดับที่51จ้ะ แม่ค้าให้ดูหน้าไม้โดยรวมนะคะให้ดู ทรงใบ เป็นบอนใบหอกเนาะ ให้ดูไซส์ ลำดับที่51จ้ะ กระถางนี้หมายเลขที่52นะคะให้ดู หน้าไม้โดยรวม ให้ดูในส่วนของขนาด กระถาง4นิ้วหมายเลขที่52จ้ะ ลูกไม้กระถางนี้หมายเลขที่53นะคะ ให้ดูเฉดสีให้ดูหน้าไม้ ให้ดูในส่วนของขนาด เดี๋ยวแม่ค้าหมุนให้ดูอีกรอบ หน้าไม้ประมาณนี้กระถางนี้หมายเลขที่53จ้ะลำดับที่54นะคะ ให้ดูเฉดสี ประมาณนี้ ลูกไม้นะคะหมายเลขที่55กระถางนี้หมายเลขที่56จ้ะ ให้ดูเฉดสีแล้วก็ทรงใบนะคะส่วนด้านล่าง จะประมาณนี้เลยลำดับที่56จ้ะ กระถางนี้ลำดับที่57นะคะให้ดู สีเนาะ ลักษณะนะคะประมาณนี้ กระถางที่57ค่ะ กระถางนี้หมายเลขที่58นะคะให้ดูหน้าไม้ ให้ดูในส่วนของขนาด ลำดับที่58จ้ะ กระถางที่59กระถางนี้หมายเลขที่60จ้ะให้ดูเฉดสีนะคะ ให้ดูทรงใบ หมายเลขที่60จ้ะ กระถางนี้หมายเลขที่61จ้ะ ให้ดูนะคะหน้าไม้ให้ดูเฉดสี นี้จะเป็นในส่วนของนะคะขนาดหมายเลขที่61กระถางนี้หมายเลขที่62นะคะให้ดูเฉดสี ประมาณนี้ให้ดูขนาดลำดับที่62จ้ะ กระถางนี้หมายเลขที่63นะคะให้ดูหน้าไม้โดยรวม ให้ดูในส่วนของขนาด ประมาณนี้ลำดับที่63จ้ะ กระถางนี้หมายเลขที่64นะคะให้ดูหน้าไม้ ให้ดูทรงใบ ประมาณนี้เลยหมายเลขที่64จ้ะ กระถางนี้หมายเลขที่65นะคะหน้าไม้โดยรวมจะประมาณนี้ กระถางนี้หมายเลขที่66นะคะหน้าไม้ประมาณนี้เลย ลำดับที่66จ้ะ กระถางนี้หมายเลขที่67นะคะให้ดูหน้าไม้โดยรวมให้ดูในส่วนของขนาด ประมาณนี้ มาต่อกันที่หมายเลขที่68นะคะแม่ค้าถืออยู่เป็นกระถาง4นิ้ว หมายเลขที่68จ้ะ กระถางนี้หมายเลขที่69จ้ะ ให้ดูนะคะ กระถางนี้หมายเลขที่70นะคะให้ดูเฉดสีเนาะ ลักษณะของทรงใบ นะคะ ขนาด หมายเลขที่70จ้ะ กระถางนี้หมายเลขที่71นะคะพิจารณาตามที่แม่ค้านำเสนอได้เลยนะคะ ขนาดแล้วก็เฉดสีทรงใบ ลำดับที่71จ้ะ กระถางนี้เป็นลำดับที่72นะคะให้ดูหน้าไม้โดยรวมกันก่อนให้ดูในส่วนของขนาด คุณลูกค้าที่สนใจนะคะหรือว่า ยังเลือกได้นะคะไม่ครบตามจำนวนที่ต้องการยังไงก็ฝาก EP นี้เอาไว้ด้วยเนาะลูกไม้นะคะใบไผ่ใบหอกจะมีเว้นระยะน่าจะอีกประมาณ 1-2 เดือนเดี๋ยวแม่ค้านำมาให้เลือกอีกครั้งหนึ่งนะคะ EP นี้ก็ น่าจะทิ้งช่วงกันไป ยังไงก็นะคะช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่กับอัญญาบอนสีใน EP หน้าสวัสดีจ้ะ